นี่ครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่เชียงคานครับ เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งที่เชียงคานครับ
สวัสดีมิตรรักแฟนกิ๊กทุกท่าน มื้อนี้สิพาไปกินเบียร์ริมโขงครับ
จังโป้เหี้ย จังโป้เหี้ย เอาละครับ พี่น้อง เราก็ออกเดินทางกันแล้วครับ
เป็นการไปเที่ยวเชียงคานในรอบ 6 เดือนครับ กับทีมงานแก๊งหอยทาก นำทีมโดย
เจมส์ you know
บังแซก บังนาว บังเต้ย และบักเผิ้งครับ เดินทางออกมาได้สักพัก จอด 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 พะนะว่า บังแซก เกิดปัญหาครับ ก็คือต้องกลับไปส่งครูเต้ย เพราะครูเต้ยยังทำงานไม่เสร็จครับ
เอาไปส่งครูเต้ย ไปส่งครูเต้ย
ออกมาได้บ่พอ 2 กิโล ได้กลับมาหม่องเก่าจ้อย <laughs> เอา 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 อย่าไห้ อย่าไห้ ใส่ใจเฮ็ดงาน สู้ๆ เด้อ ทางนี้สิไปกินเบียร์ซะก่อน
อันนี้ไปแท้ ไปแท้ ไปแท้รอบนี้
โอ้โห บนรถนี้
ที่ปัดน้ำฝน บ่มีที่ปัดน้ำตา
แล้วก็เดินทางกันต่อครับ ระยะทางจากออฟฟิศไปเชียงคานก็ประมาณ 30 กิโลครับ ระหว่างทางก็โม้ไป เล่นๆ ไป รถฮ้างๆ จั่งซี้ก็แล่นได้ฮอด 104 อยู่นะพี่น้อง เปิดประทุนไปนำทาง นี่มีฮอดเบลหั้นเด้ ฮอดแล้วครับ เชียงคาน นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างทางครับ เฮาก็กำลังสิหาที่จอดรถหม่องเก่าครับ ปรากฏว่าเต็มครับ ได้ไปหาจอดทางนอก โอ้ โชคดีครับ ได้หม่องจอดอยู่น้อยหนึ่งครับ สภาพรถที่พามาครับ ไปชมบรรยากาศริมโขงสวยๆ ครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับ พม่าครับ แหม ประเทศลาวฮะ จากนั้นก็พากันไปย่างในถนนคนเดินครับ หาซื้อแนวกินก่อน นี่ร้านแรกเลยครับ ชิสูครับ แหม ซูชิ สโลแกน คนทำอมยิ้ม คนชิมอมเหรียญครับ แหม หยอกครับหยอกแล้วก็ฮะ เฮาก็ย่างเล่นครับ จังหวะนี้ เจอน้องเขากำลังตีขิมอยู่ ก็ให้ทิปไปคนละ 20 จากนั้นก็ย่างเล่นครับพี่น้อง เดินไปเรื่อยๆ นี่ก็บรรยากาศครับ คนก็ถือว่าบ่หลายปานใดครับ นี่ก็บักหำนี่แหม มาร้านประจำครับ มาสองเทื่อเป็นลูกค้าประจำแล้ว บ่น่าเชื่อว่าแม่เลาสิจำเฮาบ่ได้ครับ นี่ก็ผัดหมี่โคราชครับ อยู่เชียงคาน <laughs> สูตรผัดหมี่โบราณ คิดสูตรเมื่อวานแต่บอกโบราณไว้ก่อน ร้านประจำครับ แม่ลาวเว้าหยอกกันได้ มีเบิดครับ กุ้งหอยปูปลา ผมก็ไปย่างซอยเพิ่นแหน่จักหน่อย แม่ แล้วก็เทน้ำจิ้มให้ ทั้งเบิดนี้ก็ให้เจมเป็นคนดูแลครับ ค่าใช้จ่าย
เบิดแล้ว
รอคำที่รอคอยครับ
ได้เป็นหยัง
เดี๋ยวเบียร์ก่อนไป
เบิดแล้ว
มาซื้อเบียร์ถังครับ ที่เชียงคานครับ เฮาสิบ่พาย่างหลายครับ เพราะว่าเฮาตั้งใจมาซื้อเบียร์แล้วก็ไปกินอยู่ริมโขงซื่อๆ บ่ได้ตั้งใจมาย่างเชียงคานนะครับ เพราะว่าเฮาย่างหลายรอบแล้ว ปวดขาครับ มันไกลครับ
ขี้ดัง
ระหว่างรอเบียร์เฮาก็กินกับแกล้มไปก่อนครับ เล่นๆ หัวๆ ไป กินถ่า เบียร์ค่อยตามมาทีหลังครับ
เอาหมูเนี่ยบ่
ก็เอาแล้วป่ะ มันออกง่ายอยู่ มันออกง่าย
อุ้ย ก็
เฮาก็ได้เบียร์มาแล้วครับ
ไป
ยัง
ทางไหนวะ
บักปอบนี่เด้อ มันเนียนเนียนเนียนใส่บางหัน
เนียนเนียนเนียน
กูบ่ห้ามอ่ะ
ไปไหม ไปไหม
ไปไหม
ทางไหนเนี่ย
จากนั้นเฮาก็ย่างหาทำเลครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับปุ๊บปั๊บทัวร์ครับ
ระหว่างทางก็ย่างไปกินไป เว้าเล่นเว้าหัวกันไปครับ พ้ออันใดก็ซื้อไป พอเป็นกับข้าวแลงครับ
โอ้ ว่าแม่นแต่ไอ้เจมมีขี้ดัง เอ้า ว่าแต่ไอ้เนม โอ้ บ่แม่น ว่าแต่ไอ้เจมมีขี้ดัง แม่งของกูหลายกว่าหมู่
น้อยเดียว อีกอย่างเดียว แต๊ดแต๊ดแต๊ดนิดเดียว
บัดนี้ก็มุ่งสู่พิกัดริมโขงครับ ไปหากินเบียร์ครับทุกคน นี่เราก็ฮอดหม้องแล้ว กินจนว่าแล้วบัดนี้กับแกล้มหมดใส่กูไปซื้อกับแกล้มเสย เยี่ยมพร้อม เดินไป สรุปว่าได้ยำครับ ก็เลยไปสั่งยำเชียงคาน กลับมาครับไอ้เจมส์ก็ทื่นเอาซะ จากนั้นเราก็เดินทางกลับครับ ระหว่างทางก็มีฝนตกแหน่จักหน่อย และก่อนจากก็อยากฝากคำคม โลกกว้าง อย่าโลกแคบ ขอบคุณครับ
โอ้